ครับ FC ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทอำเภอหันคา เอาต้นพันธุ์มาลงให้ FC เฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้แนะนำวิธีเพิ่นก็คือว่าตอนย่างลงไปเบิ่ง วังหนึ่งนี่ก็คือ ดินหึมน้ำโพด คือมันยังแฉะอยู่ ครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ครับ ดินมันหึมน้ำมันหึมน้ำแล้วก็เลยแนะนำเพิ่นว่าต้องลงช่ำในถุงดำซะก่อนเพราะว่าอีหยังเพราะว่าเฮาต้นพันธุ์เฮาได้มาฮอดแล้ว อีกอย่างหนึ่ง สวนเพิ่นน่ะต้องรอเวลาที่ว่าให้ดินกล้ามกว่านี้ พอดินกล้ามเสร็จเรียบร้อยสิได้เฮ็ด ชักร่อง ปลูกทั้งร่องเพราะว่าของเพิ่นเป็นนาลุ่ม ครับของเพิ่นน่ะมันเป็นนาลุ่มมันก็เลยต้องได้ชักร่อง เพราะว่าถ้าบ่ชักร่องนี่โอกาสเหื่อมน้ำมีสูงครับ FC ครับก็เลยสรุปแล้วได้ชำในถุงดำเดี๋ยวสิชำในถุงดำให้เพิ่นเบิ่งก่อน ว่าในขั้นตอนชำก็บ่ยุ่งยากอีหยังครับ FC ครับ เดี๋ยว บรรยากาศ เมืองชัยนาท เหลืออีกจักกิโลก็ตัว เหลืออีกประมาณ44กิโล เมืองชัยนาทบรรยากาศ สะอาดตาดี แปลน สะอาดตา เข้าเจ้าขับรถมีมารยาท ขับรถดีดี รถซ้าเพิ่นชิดซ้ายรถขวาเพิ่นก็ แล่นแซงขวาแต่เฮาก็แซงมาบางหนึ่งนี่เด้อแต่ว่าก็อยู่เลนขวาอยู่ รถซ้าเพิ่นสิแล่นชิดซ้าย บรรยากาศดีสะอาดสองฝั่งข้างทาง บ่มีเศษขยะเลยครับ FC ถนนโล่งดีดี บ่แออัดกว้างขวาง เมืองชัยนาทเบิ่งเพิ่นทำความสะอาด ตอนนี้เนาะ จะอธิบายให้ฟังแล้วก็อยู่ในคลิปด้วย
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูจะได้ไปเปิดดู
ตอน นี้ ครับ ตอนนี้ก็คือดินมันแฉะอยู่ ถ้าเราเอาลงเนี่ยอย่างน้อยๆต้อง1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ดินถึงจะ หมาดๆแล้วมันไม่ได้ ทางที่ดีเลยที่ว่าที่คุณยายบอกว่า ให้เอาลงเลยถ้าชำมันจะยุ่งยากไอ้นั่นแหละเราจะเสียเงิน เสียเงินเพราะว่ารากมันจะเน่าก่อน
ตรงนี้แฉะเพราะตรงอื่นอย่างนี้อยู่ปะ
ไม่ มันแฉะแต่ตรงนี้นะ
ตรงอื่นก็คือคุณยายผม
ไปข้างบนโน้นนะแต่ว่าตรงนี้มัน
ครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเดินดูก่อน ก็คือความหมายของผมเนี่ย ผมอยากจะให้แบบให้ดินมันไถแล้วก็ ให้ดินมันฟู แล้วก็ตีดินให้ร่วน แล้วก็สุดท้ายถ้าตรงไหนที่ว่ามันแฉะ มันเป็นอย่างนี้นะให้เราเอาถ้ามีดินก็เอาดินมาลงหรือว่าตรงไหนมันสูงก็เอามาลงที่ต่ำ พอเวลาไผ่ติดแล้วเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสทำอะไรเลย มันไม่ยุ่งยากครับแค่ชำเฉยๆมันก็เท่ากับเอาดินลงแปลงนั่นแหละ พอหอดเวลาเขาก็ไม่แค่ไม่ฉีกถุงดำแล้วก็เอาลงหลุมซื่อๆถ้าแบบนี้ผมว่าลงไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ครับบ่ได้ดอกแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่ได้เลย เนี่ยครับถ้าแบบนี้ผมที่ผมเดินดูนะมันไม่ได้เลยแม่ คือ
มันเสียอยู่แล้ว
ถ้าสมมติว่า
มันหน่อมันใหม่อ่ะ
มันแห้งแล้วเนี่ยเรามีโอกาสใช่ไหมเอารถไถมาลง รถไถลงแล้วก็ชักร่องเฮ็ดเป็นร่องน้ำ เพื่อว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยให้น้ำมันไหลลงทั้งข้าง
น้ำเนี่ย
แบบเดียวกันกับที่หนองคายเนี่ยเขารออยู่600ต้น
อ๋อ
หนองคายก็รออยู่ตอนนี้600ต้นแบบนี้เลย แบบนี้เลยดินแบบนี้เลยคือ ผมไปดูตั้งแต่เดือน เอียงกว่าเดือนก่อนเดือนตุลาเด
นี่ถ้าพูดืถึงถ้าเราปลูกได้สัก2-3
อนกันยา
เดือนแล้วเนี่ยมันจะมีฝนแบบสภาพนี้แล้วแห้งเงี้ย
ครับ
จะไม่เสียไหมจะเสียไหม ถ้า
คือ
มีน้ำขังมั่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็แห้งเงี้ย
2-3 เดือนถ้าเป็นแบบนี้ผมกลัวมันจะเน่านะ
โอ้โหถ้าต่อไปนะ
ครับ
โอ้โห
คือเน่าแน่นอนแต่ถ้าไม่อยากให้เน่าหนึ่งก็คือ ชักร่อง
ไอ้อย่างนั้นต้องชักแน่ต้องชักแน่
ไอ้แปลงเนี้ยครับแปลงนี้อาจจะเป็นรอบๆใช่ไหม
นะ
รอบแปลงหนึ่ง
ต้องรอบแล้วเอากลางด้วย
แล้วก็ตรงกลางด้วยแล้วก็รอบด้วย
ไอ้ยังไงต้องเอาแน่
ที่สำคัญก็คือ เวลาน้ำมาเราต้องมีที่ระบายน้ำ
มันก็ต้องระบายลงไปโน่น
ใช่ครับถ้ามันระบายได้เรา
กับระบายลง ทางโน้นเป็นถนนเป็นห้วยอยู่นะน้ำ
โอ้ครับเอาลงห้วยไปเลย
ลำราง มันลงได้แต่เนี้ยทางนี้ถ้ามันจะทางลงมันอืดก็อืดแค่ไม่เกินวัน
เออ ครับ
สองวันเดี๋ยวมันจะแห้งทันทีอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันจะออกนี้ได้
ใช่
ออกเนี่ยมันของเราเองเดี๋ยวก็ต้องระเบิดลงไปอยู่แล้ว
ครับ
นำไว้ไม่ได้หรอก
เอาระเบิดลงไป แต่ที่ผมดูแล้วมันน่ากลัวที่ว่าดิน
นั่นเลยผมก็ยังนึกทุกวันเนี่ยมันที่ดูสภาพเคยเห็นเขา
มันต่ำ มันต่ำแล้วก็มันเป็นที่ราบนะครับมันเป็นที่ราบที่ราบก็คือเวลาเราระบายน้ำ
คุยกันนะ ที่ล่าง
ถ้าอย่างนั้นถ้าเอาจริงๆก็มันสิได้ลงทุนอยู่อย่างหนึ่งคือชักร่องเฉพาะ แถวที่เราจะปลูก ถ้าแบบนั้นโอเคเอาดินจากร่องขึ้นข้างบนสองข้างเอาอย่างเช่นเอารถไถแล่นตรงๆเอาผานสาดดินขึ้นมา
มันก็ใช้ไม่ได้ดีอ่ะ มันก็จะออกเนี่ยลองมาถ่ายเมื่อวาน
ครับ
อีโบอีเบ้นั่นแบบนั้นนะ
ครับครับ
อีคนนี้เป็นเง่าเป็นอะไร
อืมครับ
เพราะว่าที่ลุงคิดอยู่นะแต่ว่าถ้าแห้งนะ
ครับ
จะให้รถนะไถตากแดดสัก3-4 แดด
ครับ
พอดินขาวปั่น แล้วก็แทกร่อง
แบบนี้ผมว่าดีที่สุด
นั่นเลยที่คิดอยู่ที่
อย่างที่คุณตาพูดเนี่ย ดีที่สุดเลย ไม่ต้องใจร้อน
คิดอยู่
ต้นพันธุ์น่ะเราได้มาอยู่แล้ว
แต่มันอยู่ได้นะถ้าเราชำแล้วอยู่ได้นานไหมคะ
ลำชำแล้วอยู่ได้3-4 เดือนสบาย
อืม
สบายเอารดน้ำให้มีหน่อขึ้นในถุงดำแล้วก็เก็บไปขาย <laughs> แบบนี้ไปเลยครับ
มันดีที่สุด
ดีที่สุดแต่ถ้าทำเอามาลงเนี่ยผม บ่ไม่อย่างดอกผมย่านคือหนึ่งเขาเสียเงินทิม
เออ
จ้ะ
เออ
เราจะเอาเงินหว่านลงตมลงโคลนทิ้งเฉยๆน่ะนะ
ใช่
อืม
ก็เจ้าของมันก็ว่าได้ได้พอนึก
ความหมายน่ะนะ ไม่ได้ครับ
เมื่อคืนก็นอนคิดเหมือนกันนะ
คือ นั่นแหละที่ผมพูดนั่นแหละผมบอกว่าให้ขอให้ผมลงมาดูก่อนถ้ามันปลูกไม่ได้ผมก็ไม่ให้ปลูก
จ้ะ
เพราะว่าถ้ามันปลูกได้ผมสนับสนุนให้ปลูกอยู่แล้ว
ใช่ดิแค่กับมันก็จะขวางไว้ไหมนะ
จ้ะ
ครับ
ก็อยากให้ปลูก
ครับแต่ถ้าอย่างนั้นคือมีอยู่ทางเดียวทางรอด ของเราอยู่ทางเดียวก็คือชำใส่ถุงดำแล้วก็
จำ
นั่นแหละ
ทำร่อง ทำคือเฮ็ดเป็นคือจังแปลงผัก อยู่นำทางสุพรรณนำอย่างทั่วไปนะเฮ็ดเป็นร่องแบบนั้นทั้งข้างเนี่ยเป็นร่องน้ำ ไปเพราะว่า
เอองั้นแล้วอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะจัดให้
เวลาหน้าฝน น้ำก็จะลงร่อง
อืม
เวลาเรารดน้ำมันก็จะลงร่องฝนตกมามันก็ไหลลงร่อง
นี่เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราเอา ผมถ่ายได้นะถ่ายได้ปั่นได้ทำได้สวยเลยนะ
ครับ
จะจัดประมาณจากเสาโน้นมาถึงระดับเนี้ยหนึ่งร่อง
ครับ ครับ
ร่องจะทำให้ร่องเบลเลอร์ไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ออกจากนี้ไปโน้นอีกหนึ่งร่องอย่างเงี้ยผมจะซอยให้เงี้ยแล้วก็รอบๆนี่จะให้เป็นคูเล็กๆให้รอบไปเลย
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผมโอ้เห็นดีทำครับผม
เออ อันนี้ต้องทำแบบนั้นถ้าไม่ทำงั้นผมว่าไม่รอดหรอก
ถ้าแบบนี้ ไม่รอดครับไม่รอด
ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่รอดแล้วมันที่ลุ่ม
เรา
เนี่ยดอนเขาทั้งหมดนะนาตรงเนี้ย
ครับ
อันเดียวมีอันเดียวนอกนั้นลุ่มลงไปลงไปลงไปเรื่อย
อ๋อ นี่เราพูดกันเฉพาะตอนที่หน้าแล้ง
อ่า
คือที่คนอยากปลูกนี่ที่คิดเพราะเฉพาะตอนหน้าแล้ง
ใช่ดิ
แต่ไม่คิดถึงตอนหน้าฝนน่ะนะ
ไปคิดตรงนี้แต่ตอนนี้มันจะเสียตอนนี้
ครับ
เพราะสถานที่มันไม่ดีสถานยังนึกดูสถานนี้
ครับ แต่ดินน่ะสวยเลยดินสวยมาก
ดีมันเป็นดินขุยเดือนนะเนี้ย
ครับดินสวยมากแต่ถ้าทำให้มันแห้งได้นี่โอ้สุดยอด
โอ้มันจะ
หน่ออย่างสวย
ถ้าสิ้นเดือนนี้แห้ง
ครับโอ้เบามาก
ถ่ายนี่ล้วนสู้เลย
กดชิงลุก
โหสิ้นเดือน
ลงสิ้นเดือนนี้สิ้นตุลาเนี้ยล้วนสู้เลย
ครับต้องเอาไว้อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
อ่า
เดือนหนึ่งแล้วก็เราค่อยมาปรับปรุง
ใช่
เอามาไถมาอะไรแล้วดินมันจะร่วนแล้วมันจะได้สวย ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆ2 เดือนมีหน่อแน่นอน
นอนในถุงเลย
หน่อในถุง ออกหน่อในถุงเลยแหละ ใช่ไหมมันแฉะครับโพด ถ้าปล่อยให้ปลูกไปนี่ บอกซื่อๆเลยผมบ่มีหน้ามาพ้อผู้ใดอีกเลย ผมไม่มีหน้ามาเจอใครอีกเลยถ้าผมปล่อยให้ปลูกที่แบบนี้นะ
ใช่
มัน
ผมก็นึกอยู่ทุกเวลานะไอ้ลูกเขาก็ปลูกตีปลูกตีนึก
ครับ เนี่ยมันเป็นขี้โคลนอยู่นี่
อย่าง ไปที่โคนเนี่ย
ครับมันเป็นขี้โคลนอยู่
ถ้าเราก็พูดถึงขนาดนั้น
ครับ
เนี่ยเป็นคุยเดือนเขาต้อง
ตรงนี้คือหนักสุดใช่ไหมครับนี่
นะ
ตรงนี้หนักสุด
มันจะลุ่มๆหน่อยทางโน้นมันจะดีๆหน่อยๆทางนั้น
ครับลุ่มหน่อย ครับแต่ทางโน้นก็คือนี่แหละปล่อยเอาสภาพทั้งหมดแล้วก็เรามาเตรียมแปลงให้ดีๆก่อน
ต้องเอาสภาพทั้งหมด
แต่ถ้าเราเตรียมแปลงไม่ดีปุ๊บนี่มันจะเสียหายคืออนาคตเราเวลาเราลงแปลงไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
เนี่ยฟางเราก็เตรียมไว้อยู่แล้วสบายมีฟางมีอะไรคุมแล้ว
ฟางเยอะเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยว ทำอีกทีก็อัดอย่างนี้อัดแล้วนี่มันอัดไม่ได้น้ำมันโอ้โหท่วมเลยอะ
ครับ ที่
ปกติจ้างเขา
ที่คุยกันมาเนี่ยที่คุณตาบอกมาเนี่ยมัน คือเข้าใจเลยที่ครับ
เข้าใจ แปลงเนี่ยเข้าใจแปลง
เอาแบบที่คุณตาพูดนี่สบายเลย
ใช่ดิ เนี่ยในนี้ต้องยกถึง3ร่อง
ครับ
ร่องภู
เหมือนที่เขายกแปลงผักบุ้งผักอะไรแถวนั่นนะครับ
นั่นเลยนั่นเลยต้องอย่างนั้นเลย
ถ้าแบบนั้นโอเคเลย แล้วมันจะสวย
ก็จะปลูกแม่ ปลูกก็เสีย
คุณยาย ไม่ถ้าปลูกได้ปลูกได้ครับถ้าปลูกแต่ถ้ามันตายมานี่เรียบร้อยเลยนะ
ก็ไอ้ลูก มันนะ ไอ้คนผู้ชายคนที่
ครับ
ออกความเห็นนะมันก็จะ
3 ไร่3 ไร่อย่างน้อยๆก็ต้อง600ต้น
เหลืออยู่แล้วเนี่ยที่ดินที่เอามาเนี่ยเหลือ
ครับ เหลืออยู่แล้วครับ
ดินว่างที่ว่างก็กะจะไล่ทางนี้ไปก่อนเนี่ยไล่ทางนี้ทางนี้มันสูงทางชายข้าวมันจะลุ่มๆนิดนึง
ครับ โอ้ครับ
ก็ถึงไม่ปักสูงไว้นะ
ครับครับ
ก็จะให้ปลูกทางนี้ไล่ลงไปเนี่ยให้เหลือให้ไปเหลือโน้น
ครับ
เดี๋ยวพอเวลาดึงน้ำดึงที่นู้นที่คนาลกๆถนนนั้นนะอันนี้เวลาดึงข้ามปั๊บอันนี้มันก็จะ
อืม
เข้าร่องมั่งไม่เข้าร่องมั่ง
เนาะสรุปแล้วใจเย็นๆครับ คุณยาย โอกาสทางรอดของเรานะคือแน่นอนอยู่แล้วคือต้องชำใส่ถุง แต่ถ้าเอาลงปุ๊บเนี่ยผมว่า ถ้าภายใน1 อาทิตย์ถ้าดินไม่แห้งนะ ตาย รากเขาจะไม่เกิดเลยรากเขาจะไม่เดินเลยแล้วก็ แป๊บเดียวถ้าภายใน1 อาทิตย์ยังอยู่แบบนี้นะดึงขึ้นมามันจะเน่าเลยนะเหม็น กลิ่นจะเหม็นทันทีเลยคือเน่าแล้วไม่รอดแล้ว
ยังก็ต้องทำ
ครับชำไว้ก่อนเนี่ยถ้าทำเป็น ไอ้คันคูแบบนี้ได้นี่นะ โอ้สุดยอดเลยนี่ เนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้นะ
ยกล่อง
ยกล่องครับ
แค่นี้ แต่ไม่ต้องทำสูงถึงขนาดนั้น
ครับใช่ใช่ใช่ก็แค่เอา
เออ
ร่องลงไปแล้วก็สาดดินขึ้นมาร่องหน่อยนึงแค่นั้นเองครับแล้วเราค่อยลง ต้นพันธุ์เราก็มีอยู่แล้วไม่ต้องไปใจร้อนเอาลงมาแล้วมันจะเสียหายเนาะ แต่ถ้าช่วงนี้แล้วเราชำใส่ถุงไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันติดก็คือติดเลย ไม่ว่าจะอากาศหนาวอากาศร้อนยังไงมันก็ติดหมด ถุงดำครับ
แล้วอันนู้นอีกอะอันที่เขามานู่นอีกอะ
นะ
อยู่ได้เป็นอีกอาทิตย์ครับ
อันนู้นอัน
อันนู้นก็ลงไม่ได้เหมือนกัน
มันก็ต้องสภาพเดียวกันนะ
เดี๋ยวเราจะได้ซื้อถุงดำสองขนาด
แต่ ใช่
ไม่ใช่อันโน้นเขามีถุงดำมานี่เขาขุดมา
เอออันนั้นเขาชำถุงดำเสร็จ
ขุด
เขาขุดมา
เรียบร้อย
มา
หืม
นี่วันพรุ่งนี้ก็ทำก็ได้เรา
แม่ดูดิ
ครับ
เกียมมาตอนเย็นๆไปเกียม
เตรียมมาตอนเย็นๆนั่งเล่นไปเอาผ้าคลุมไม่ให้รากมันแห้ง
ก็รอมันมาก่อนดี เดี๋ยวก็เอาน้ำช้ำๆมันไว้นะ
ไงครับ
แล้วตัดกอทิ้งแล้วขุดตรงนี้
โอ้มาเป็นเงาคือกัน
ค่ะ
ได้ช้ำเลยเฮ้าบาด
ต้องชำเหมือนกัน
ช้ำเหมือนกันครับห้ามเอาลงเด้อ
เท่าไหร่เนี่ย
หวานมันย่านน้ำ
ฮะ
เท่ากันเนี่ย
บงหวานมันย่านน้ำย่านแฉะบ่
มันบ่ย่านแต่แรง
ชอบน้ำ
มันไม่กลัวแล้ง
แต่ โอ้แต่ดินอย่างนี้มันก็ต้องฉ่ำเหมือนกัน
คือไม่ใช่ครับคืออันดับแรกนะบ่ว่าสิไผอีหยัง
รากมันอ่อนนะมีส่วนเอา
รากมันอ่อนรากมันออกมาเหมือนถั่วงอกเนี่ย
น้ำมันแฉะอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
โตแข็งแรงแล้วมันเป็นไร
ถ้าโตแล้วไม่เป็นไรครับ
ถ้าโตแล้ว
ถ้าโตแล้วคืออย่างอยู่ในสวนผมนะไม่เป็นไรเลย
จ้ะแต่ถ้าตรงที่มันลุ่มมากๆอย่างนี้หน่อมันก็จะน้อยหน่อยมันจะไม่ดกเหมือนที่อย่างที่มันอยู่สูงๆแค่นั้นแตกต่าง
ทีนี้มันต้องการรดน้ำมันยังอยู่ไม่แค่
แล้วพอถ้ามันแข็งแรงแล้วก็แบบ อะไรนะใส่ปุ๋ยทีปลูกสูง
ครับ FC ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทอำเภอหันคา เอาต้นพันธุ์มาลงให้ FC เฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้แนะนำวิธีเพิ่นก็คือว่าตอนย่างลงไปเบิ่ง วังหนึ่งนี่ก็คือ ดินหึมน้ำโพด คือมันยังแฉะอยู่ ครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ครับดินมันหึมน้ำมันหึมน้ำแล้วก็เลยแนะนำเพิ่นว่าต้องลงช่ำในถุงดำซะก่อนเพราะว่าอีหยังเพราะว่าเฮาต้นพันธุ์เฮาได้มาฮอดแล้ว อีกอย่างหนึ่ง สวนเพิ่นน่ะต้องรอเวลาที่ว่าให้ดินกล้ามกว่านี้ พอดินกล้ามเสร็จเรียบร้อยสิได้เฮ็ด ชักร่อง ปลูกทั้งร่องเพราะว่าของเพิ่นเป็นนาลุ่ม ครับของเพิ่นน่ะมันเป็นนาลุ่มมันก็เลยต้องได้ชักร่อง เพราะว่าถ้าบ่ชักร่องนี่โอกาสเหื่อมน้ำมีสูงครับ FC ครับก็เลยสรุปแล้วได้ช้ำในถุงดำเดี๋ยวสิช้ำในถุงดำให้เพิ่นเบิ่งก่อน ว่าในขั้นตอนช้ำก็บ่ยุ่งยากอีหยังครับ FC ครับวิธีช้ำถุงดำให้ FC เฮาเบิ่งเพราะว่า พื้นที่ของเพิ่นมันแฉะเฮายังเฮ็ดบ่ทันได้ อันดับแรกเทดินออกซะก่อน ประมาณ โอ้นี่เป็นดินแกบดำอย่างดีเลยตัวนี้ อันนี้คือต่อพันธุ์ แล้วก็เอาดินลง เอาดินลงประมาณ ก็คือ เท่ากับ
ท่วมหมดเลย ราก
ไอ้เง่าเดิม ทอแบบเดียวกันกับ ที่เราลงในแปลงเลยครับ
อ่า
แบบเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าสถานที่ของเพิ่นมันแฉะอยู่ มันลงบ่ได้ แค่นี้เลยครับประมาณนี้เลย เราก็ไล่ดินให้มันเข้ากับราก แต่ว่ามัน
ถ้าเรารดน้ำมันยุบหน่อยก็เสริม
ใช่ครับมันเสริมนิดหน่อยแต่ว่าเพราะว่าสาเหตุ
หน่อย
ทำไมถึงได้ใส่ถุงใหญ่เพราะว่าเง่าไผ่ของเรามันใหญ่เกินไป
ยุบ อืม
<laughs> มันใหญ่เกินไป ก็เลยต้องทำแบบนี้
ไอเดียหน้าใหญ่หน้าตรงหน้าเท่านี้นะ
ครับแค่นี้เลยไม่
อ๋อถุงน้อย
ก็หน้าเขาพอดีเนี่ยครับแค่นี้แหละ อู้ถุงดำ อู้
แล้วมันนอนไว้
ครับแล้วก็เอาน้ำมาลดครับทีนี้ เราไปตั้งก่อนก็ได้ถ้าเวลาเราลดน้ำเสร็จแล้วมันยุบ เราก็เอาไปเสริมหน่อยๆ
เสริมหน่อย
ครับเสริมหน่อย ก็คือ เอายังไงก็ได้ไม่ท่วมข้อตานี้
อ่า ได้
ให้อยู่ที่เดิม
ระดับคันนี้ก็พอดี
ครับให้อยู่ที่เดิมแค่นี้แหละประมาณนี้แหละ แค่นี้ก็แข็งแรงแล้ว นี่แหละแค่นี้แหละ เดี๋ยวเอาอีกเง่าหนึ่ง
จะไปเอาดินที่ไหนแล้ว
เนี่ยครับดินตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอาดินธรรมดาเลย ไม่ให้มีปุ๋ยมีอะไรเลย
โอ
ครับ
้
เขาบอกว่า มันมีน้ำอยู่ ผมก็เลยเผื่อไว้ว่าหนึ่งมันกลัวมันจะแห้ง
ไม่ได้เล็กไปแม่ไม่เอาเดี๋ยวไปซื้อ
ถุงเล็กไม่ได้ครับ
ใหม่
นี่แหละถุงเท่านี้แหละมันพอดีครับ
เนี่ยนะ
เนี่ยมันจะพอดี แต่อันนี้มันใหญ่เกินอันนี้คือเราทำให้ดูเฉยๆครับ
ใช่
มาถึงก็ เปลี่ยนถุง เนี่ยมันจะแตกแล้วเนี่ย จะแตกตา <laughs> กดว่าพอผมลดน้ำมัน
อ๋อถ้าเราไม่ตัดก็ได้ใช่ไหมแต่มันจะแบบดู
ได้ปะ
จะล้มง่าย
ครับมันจะล้มง่ายแต่
แล้ว
ถ้าสะดวกแต่ก็ตัดแค่นี้
อืม
ให้เลยข้อตาขึ้นมาแค่นี้ ตัดทิ้งไปเลยเดี๋ยวเขาจะแตกออกนี่แตกนี่แตกนี่ออก สามตาเอาเหลือไว้แค่สามตาก็ได้เนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามที่เหลือก็ตัดทิ้งไป เวลาปลูกเราก็ปลูกแค่นี้เอาแค่นี้เอาเสมอตัวเนี้ยครับ
เออ อ่า
เนี่ยเสมอนี่ ใส่ดินตัวนี้ก็ถมมั่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้แหละจะออกหน่อ แล้วก็นี่เขาเริ่มจะออกหน่อแล้วนี่ เริ่มจะ <laughs> เริ่มจะออกหน่อแล้ว เพราะว่า2 เดือนออกหน่อ
จะต้องเอา
หน่อในถุงนี้เลย
อ๋อ
ครับ
อืม
เพราะว่า ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอะไรผมติดดินมาให้ด้วย
จ้ะ
มันยังไงก็อยู่ได้นานอยู่แล้วมันไม่ได้กระเทือนอะไรมากมาย ติดดินมาให้ด้วยเพราะว่าตามที่คุยกันแล้วก็บอกว่า มันที่นาผมมันยังเปียกน้ำอยู่ มันยังไม่แห้งดีเขาว่าอย่างนี้ผมก็เลยเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเอาดินไปด้วยเลย
อันที่ซื้ออันที่แฟนกำลังมาเอามันก็ต้องชำเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เพราะถ้าลงก็ตายเหมือนกัน
ตายเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็ติด อยู่แต่ว่าผมแถมมาให้
ค่ะ
อันนี้เป็นแถมมาเพราะว่ารากมันน้อย
ค่ะ
แต่ตาหน่อมันสวยไงถ้ามันเนี่ยคือตาหน่อมันสวยรากมันน้อยก็เลยแถมมาให้ แต่ถ้ามันติดก็ถือว่าโชคดี ถ้าเป็นหน่อนี่หน่อใหญ่กว่าลำแม่อยู่แล้ว